เราลองดูในสิ่งที่เขาไม่ชอบ โดยเฉพาะเรื่องราวเกี่ยวกับผู้หญิง
ไอ้จ้ะ
ผู้หญิงในแบบที่เขาไม่ชอบนั้นเป็นยังไง
เออ
ถ้ามันกระทบกระเทือนใจพวกคุณแล้วก็ปิดไฟอย่าได้รีรอ จัดไป
เชิญค่ะ
ถ้าถามว่าผู้หญิงแบบไหนที่ผมจะไม่เอามาเป็นแฟน คงเป็นผู้หญิงที่ดูไฮโซจนเกินไปมั้งครับ พฤติกรรมที่ผมผมมองนะครับว่าไฮโซในแบบที่ผมไม่ชอบเนี่ย ก็คือขี้วีนขี้เหวี่ยง ใช้เงินไม่เห็นคุณค่าของเงินอะไรเงี้ยครับ ก็เพราะว่าผมเคยมีประสบการณ์ที่เคยเจอมา ก็คือมีครั้งหนึ่งมีนัดเดทกับผู้หญิงคนหนึ่งเรานัดกันที่ร้านส้มตำตอนแรกที่คุยกันนะครับ เธอก็เหมือนจะไม่ค่อยอยากมาหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าสุดท้ายเธอก็ say yes มา เราก็เลยนัดกันตอนเที่ยงครึ่ง เธอมาสายประมาณชั่วโมงหนึ่งพอมาถึงก็โวยวายอากาศร้อนบ้าง อาหารทำไมสั่งมาน้อยจังเลยทำไมไม่ไปร้านที่มีแอร์แล้วเธอก็สั่งอาหารมาเพิ่ม เรียกได้ว่าได้มากกว่า ห้า คนทานนะครับ จริงๆ ถ้าเกิดสั่งมาเยอะแล้วกินผมโอเค <laughs> แต่นี่คือแบบเธอสั่งมาแล้วก็จิ้มจิ้มอะไรเงี้ยครับ แล้วก็บอกว่าอันนี้ไม่อร่อย อันนี้ไม่อร่อย แล้วก็โวยวาย ความรู้สึกของตอนนั้นผมก็อึ้งนะครับ แล้วก็หน้าชาไปแบบว่า เอ๊ะ เราโอเคไหมกับคนนี้อะไรเงี้ยครับ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ ผมก็คงที่จะหลีกทางดีกว่าครับ ถ้าเกิดให้เลือกนะครับว่าจะคบผู้หญิงไฮโซสไตล์นี้หรือเปล่า ผมคงต้องตอบว่าคงจะไม่ครับ
เอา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  ปิดหนีส้มตำกันไปใหญ่เลยเธอ
ปิดหนีไปสิบเก้าคน
โอ้โห
เหลือสิบเอ็ดคนโอเค ลองมาดูซิว่าสาวๆคิดไงกับคุณอ๋อมาคุณปิดไฟทำไมอ่ะ
คือความจริงเราเป็นคนชอบกินส้มตำนะ แต่ว่าคะแนนเดทแรกของคุณน่ะ
ฮะ
พาเราไปที่ร้อนๆกินของอย่างนี้เหรอ แล้วผู้หญิงในเดทแรกผู้หญิงต้องเตรียมตัว
สวยอ่ะเออใช้ฉันไปซดส้มตำปูปลาร้า
สวย ฉันต้องสวย จะให้ไปนั่งซอยส้มตำอย่างเงี้ย
สาวเส้นอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เดทแรกเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่จดจำไปยันชั่วลูกชั่วหลานเออ
อ๋อ แล้วมาเดินตากแดดร้อน เจอส้มตำ
นี่
เดี๋ยวนะเขานัดแกไปเรื่องไงนะเดทนั้นนะ
เผ็ดๆเข้าไป
อารมณ์ล้วนๆเลยเนี่ย
ฉันบอกแล้วฮอร์โมน
พูดจนสงสัยว่าแกเคยแกไปเดทกับเขาเรื่องไงนั่นน่ะ
ฮอร์โมนล้วนๆ
แต่คุณเปิดไฟฮะ
ค่ะ
เพราะอะไรอ่ะ
ส้มตำกินได้ไก่ย่าง
เออเออ
ลาบ น้ำตกไปเดี๋ยวไม่มีนัดใช่ไหมคะอัดเสร็จ
อ่ะ เดี๋ยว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 
ตอนนี้จันพูดเลยนะกินอะไรก็ได้หิวมากและตอนนี้อยากกินหนุ่มโสดมาก
อ๋อโอเคโอเค
ดูจากสายตาที่จ้องมองอะไรก็ได้อาหารไทย กินได้
อ่ะหนุ่มโสดสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้นะฮะมีสาวโสดสิบเอ็ดคนพร้อมจะไปกินส้มตำกับคุณแต่ในความเป็นจริงคุณจะต้องปิดไฟเก้าคนเหลือสองคนสุดท้ายแล้วมาว่ากัน
ครับ
พร้อมไหม
พร้อมครับ
เอาละตาคุณละพ่อหนุ่มเชิญ เอาละผมขออนุญาตแนะนำให้คุณรู้จักทั้งสองคนนะครับ
ครับ
แมม เป็นผู้ช่วยโปรดิวเซอร์ ส่วนตาลเป็นเจ้าของร้านขายยา
อืม
เธอช่างแตกต่างกัน รูปร่างหน้าตาเสื้อผ้าหน้าผมอาชีพการงานทุกอย่างต่างกันหมดเหมือนกันอย่างเดียวคือเขาไปกินส้มตำในเดทแรกกับคุณได้
ครับ
เออ
แต่ใครที่จะไปกินส้มตำกับคุณนี่สิครับคุณเลือกไม่ถูกหรอกครับ
ครับ
ถ้าคำถามที่คุณเตรียมมาแล้วคุณได้คำตอบที่น่าสนใจคุณอาจจะตัดสินใจได้ดีขึ้น
ครับ
คำถามคุณคืออะไรหนุ่มโสด
ผมอยากจะถามว่าระหว่างคุณแหม่มกับคุณตาเนี่ยให้เปรียบตัวเองเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งผมอยากรู้ว่าเพราะอะไรด้วยครับ
เปรียบตัวเองเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง พวกเธอคือสัตว์ชนิดไหน แม่ม คุณคือสัตว์อะไร
อยากเป็นนกค่ะ
นก
ใช่ ก็คือชอบไปเที่ยวไปนู่นไปนี่ไปนั่นอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นนกเนี่ย เราก็สามารถแบบไปนู่นไปนี่ได้ด้วยรวดเร็วตามใจ
นกอะไรช่วยระบุหน่อยนะอยากเป็นนกอะไร
นกฮูกก็ได้ค่ะ
นกฮูกตามันโตสวยนะเป็นสัญลักษณ์ของความฉลาดด้วยนะโอ้โห แหม่มคือนกฮูกจินตนาการนะแหม่มเกาะโพเดียมเป็นนกฮูกเกาะอยู่เลยนะตาลเธอเป็นสัตว์อะไร
ครับ
เปรียบตัวเองเหมือนดังสุนัขค่ะ
อ๋อเหรอ
เพราะว่าปกติเป็นคนชอบเลี้ยงสุนัขอยู่แล้ว อีกอย่างคือสุนัขมันจะมีความจงรักภักดีต่อเจ้าของมันนะคะ เปรียบเสมือนกับเราถ้าเกิดว่าเรามีแฟน
อ๋อ
เราก็จะซื่อสัตย์จงรักภักดีต่อแฟนเรา
อ๋อ
อ๋อ
โอ้โห
เป็นหมาพันธุ์อะไรฮะ
พุดเดิ้ลทอยชิวาว่าอะไรอย่างเงี้
อ่า
อ๋อตัวเล็กๆตัวเล็กๆเหมาะกับเขาเหมาะกับเข
ยค่ะ
พุดเดิ้ลทอยนะส่วนโพเดียมแหม่มมีนกฮูกนี่อยู่
า
อ่าว่านั้นไปเลยหนุ่มโสดปิดไฟหนึ่งคนแล้วภัยหนึ่งคนมาเจอเรา
ครับ
โอ้ยสุนัขพุดเดิ้ลทอย
พันธุ์อะไรแล้วคุณเปรียบตัวเองเป็นพันธุ์อะไร
ชิวาว่าครับ
อ๋อ โอเคชิวาว่าก็ได้กับชิวาว่า
จับมือกันฮะเป็นธรรมเนียมของเรา
ครับ
เอ้ยหมาน้อยน่ารัก
เออ ไปเลยไปเดทกัน
ครับ
ยินดีด้วยค่ะ
ของฉันแล้วเราจะเพลินไปด้วยกัน หากใจว่ามันใช่ก็ไม่ต้องมีคำอธิบายจะเปิดใจให้เธอรู้ให้เธอมั่นใจว่า I love you ถึงเธอจะเป็นใคร ก็แค่เพียงเราเข้าใจกันเท่านั้นพอ
เป็นไงบ้างครับ
ตื่นเต้นมาก
อายุเท่าไหร่ครับ
ให้ทาย
ยี่สิบห้ายี่สิบหก สามสามเหรอ
ใช่แล้ว
อ๋อ
แก่ไปไหม
ไม่แก่ไปครับ
อืม
ขาดหนึ่งตำแหน่งเรียกมาเติม
อ่ะขอต้อนรับสาวโสดคนใหม่หนูดีค่ะ ผู้ชายมาหรือยังอ่ะ
นี่ไงยืนเงาตังงานอยู่อย่างเงี้ย
เอาเหรอเหรอเหรอ
เรียกออกมาเลยไหมล่ะ
เอาสิ
หนุ่มโสดคนต่อไป
เชิญ
You will never be alone. I will always be around. I will keep you safe and sound. จะเธอคือภารกิจ ของฉัน You will never be alone.
คุณผู้ชมคะ ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิงของ Take Me Out สักตอนเดียวคุณอย่าลืมกด subscribe ตรงนี้ด้วยนะคะ
ไหว้แล้วครับกดเถอะครับ
ค่ะไว้นะคะ คุณพ่อคะอย่าลืมกดนะคะ
ครับ
ตรงนี้ค่ะ